ไม่มีเพศอะผมว่าเอาจริง
เอาว่าถ้าเกิดถูกใจคุยกันถูกคอคลิกกัน
อ่า ใช่ ใช่
เป็นบุ๋นได้ไหม
ก็มีโอกาสนะผมแต่ว่า
ว้าว
ถ้าถามผมแบบ
ก็วันนี้จะพามาแข่งโบว์ลิ่งอยากเห็นทั้งสองคนเล่นกิจกรรมด้วยกันแข่งโบว์ลิ่งกันแข่งไหม
อ่า
ได้
ได้ครับได้
แต่แยกกันนะไม่ได้ให้แบบเป็นคู่กัน
เลย
ได้ครับ
นะคือ
ได้ครับผม
ได้ได้
ให้แข่งกันเอง
อ่ะแล้วถ้าแพ้โดนอะไร
ได้ครับ
แพ้ก็ต้องโดนลงโทษก็จะมีให้เลือก2บทลงโทษแพ้หอมแก้มคนชนะ หรือคนชนะหอมแก้มคนแพ้
เออผมว่าไม่ต้องเล่นหรอกเอามา
มันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่อ่ะ
พร้อมเลยไหมพร้อมเลยไหม
อย่างใดโง่
พร้อมเลยไหม
มันก็ไม่ต่างกันนะ
ไม่ต้องเล่น ครับ
เธอจะรักกันเกินไปแล้วเธอจะรักกันเกินไปแล้วเนี่ย ฮัลโหลชาวบางพูนแคมปัสและแฟนรายการ YOKRADA วันนี้พามาที่ Blue O Rhythm and Bowl นะคะที่สยามพารากอนแอบบอกว่าวันนี้เนี่ยเอาใจสายวายโดยเฉพาะเลยนะสายวายแล้วก็หยกด้วยนะแล้วก็โปรดิวเซอร์รายการด้วยนะเพราะว่าวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษยังไม่บอกเห็นข้างหลังนี่รู้กันหรือยังว่าเป็นใคร
ไอ้จุดนี้ นี่คือลาย
เด็กๆฮัลโหลบุ๋นและเปรมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบุ๋นและเปรมนี่เป็นไงถูกใจไหมถูกใจไหมแฟน YOKRADA เดี๋ยวนะคือนี่คือจะวายตรงนี้จริงเหรอ
เหมือนเป็นหลุมเลย อะไรนะพี่หยกพี่หยกอยู่ไหนอ่ะ
ใจเย็นได้ไหม อากาศดีไหมสองคนบุ๋นและเปรมนะคะหลายคนรู้จักกันดีแล้วเนาะแต่วันนี้เดี๋ยวจะเจาะให้ลึกมากขึ้นรวมไปถึงดู skill การเล่นโบว์ลิ่งเมื่อกี้นี่โอ้โหโอ้โห
ล้างท่อรัว
มาเข้ารัวๆ
ไปบอกเขาทำไมเราเมื่อกี้เขายังไม่ทันเห็นเลยว่าเป็นยังไงนี่ก็วันนี้มาพร้อมเล่นโบว์ลิ่ง
ไหนขอ inspiration ในการแต่งตัวมาวันนี้นะครับ
ๆไม่มาเป็นบริการไงเป็นบริการ
เนี่ย
Men in Black
ผมเป็นบริการให้คุณหนูเปรมเขาคุณหนูเปรมวันนี้พาคุณหนูเปรมมาโยนโบว์ลิ่งครับผม
คุณหนูเปรมแล้วก็บอดี้การ์ด
ใช่
ใช่ครับ
เธอจะรักกันเกินไปแล้วเธอจะรักกันเกินไปแล้วเนี่ย เมื่อกี้ไปโยนโบว์ลิ่งกันปงปังปงปังปกติเล่นอยู่แล้วปะคะ
นา
นานมากครับผม
นแต่นานใช่สมัยมัธยมนู่นนะครับผม
มัธยม
ใช่
เดี๋ยวมัธยมนี่ก็อายุสัก16 17เนาะ
จะเล่นเหรอพี่หยกจะเล่นเหรอเนี่ยได้ข่าวว่าเดือนหน้าก็ครบ
<laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อันนี้
หยุดโอ้ยดูเสียงด้วยดูเสียงด้วย
ตืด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 ตูด
หยุดเดี๋ยวนี้ไปเปลี่ยนเรื่อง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 แล้วปกติเล่นกีฬาอะไร
จะเล่นเหรอหยก ปกติเล่นกีฬา
ก็
นอกจาก
ในร่ม
ก็มีบ้างแบบตีปิงปอง
ปิงปองอยู่ในร่ม เป็นหัวล้ออะไรหรอเมื่อกี้
เอาหัวเราะเฉยๆครับมันแค่คุ้นๆครับคล้ายครับคาเฉยอ๋อก็มีแบบตีปิงปองอะไรก็ตีในร่มได้ใช่ไหม
อ๋อคุณว่าเคยเล่น แทงสนุก
ใช่ใช่
แทงสนุก
แทงพูประมาณนี
อันนั้นจัดเป็นกีฬาเนาะ
้ แต่เป็นกีฬา
จัดเป็นกีฬาครับ
อันนี้เขาแทงสนุกแทงพูและปิงปองเปรมอะ
ครับ โอ้ยผมเล่นหลายอย่างนะตอนเด็ก
อะไรมั่ง
บาสบอลว่ายน้ำกอล์ฟกีฬาสี ของโรงเรียน
อย่า
ลงทุกอย่างไม่มีนักกีฬา
ก็คือคนเดียว
ไม่ได้เล่นเก่งอะไรนะคือไม่มีคนลง
ไม่มีคนลงก็เอาเปรมใส่ตีกอล์ฟด้วยเมื่อกี้เห็นบอก
ก็เต็ม ใช่ตีกอล์ฟ
เฮ้ยพี่ก็ตีกอล์ฟ
จริงจังไหมเนี่ยพี่
พอตีปุ๊บก็ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเลยแหละ
เดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำก่อน
<laughs> รู้จักกันมานานยังสองคนนี้
รู้จักกัน
ก็น่าจะมาเริ่มประมาณ เข้าปีที่2แล้วครับผมใช่น่าจะเริ่มมาจากช่วงด้ายแดง
ด้ายแดงนี่เป็นซีรีส์ที่หลายคนเขาแบบงอมแงมกันมากเลยนะเขางอมแงมกันเพราะคู่เราเนี่ย
ไม่จริงๆหลายคู่ใช่คือแบบเอาจริงๆมันเหมือนจะเป็นหลายๆไทป์ด้วยแหละในเรื่องเดียวคืออย่างโอฟุกเขาแบบอบอุ่นน่ารัก
ไม่ก็มีหลายคู่ ใช่อย่างพี่ก้าวก็จะดูแบบเป็นความรักแบบอะไรต่าง
ใช่แบบการ
แต่แฟนคลับเราสองคนก็เยอะ
ๆก็
คนที่เขาอยากให้เราสองคนแบบจิ้นกันก็เยอะ
พอมีบ้างครับผมไม่ได้แบบ
ในความเป็นจริงเนี่ยจิ้นกันตั้งแต่ตอนเล่นเลยปะ
ตอน
อืม
เราก็ไม่รู้ว่ามันจิ้นจาก
ตั้งแต่ตอนนู้นเลยปะ
ด้วยความที่ด้ายแดงเป็นซีรีส์เรื่องแรกของพวกผมทั้งคู่อ่ะใช่เราพอเราเปิดมาเล่นการเล่นซีรีส์ครั้งแรกเราก็จับมาคู่กันก็เลยแบบมาตลอด
ใช่ใช่
ใช่ครับ
เบื่อไหม
โน้ถามว่าเบื่อไหมโอ้ยยังไม่เปลี่ยนไม่
อยากเปลี่ยนคู่จิ้นยัง มาคู่กับพี่
ไม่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 
เปลี่ยน
คู่กับพี่แทน
ไม่เปลี่ยนอายุก็ได้อยู่
เกลียดตรงเนี้ย
อายุว่าพอรับบทเป็นแม่ได้อยู่
ก็กินไปแล้วพี่หยกกลับมาก่อน
พอพูดอย่างนี้ปุ๊บก็พี่ก็รู้สึกว่า
ว่าแต่พี่หยกดู
คือเราสามารถเอาไวเลสอ้อมใต้ขาอย่างนี้โชว์กล้องได้เลยเหรอฮะเหมือนเลี้ยงบาสไหมแบบ
เป็นนักกีฬามาก่อน
ก็ได้เนาะ
ก็
ไง
YouTube เออด้วยความเป็น YouTube
มันพันขาอยู่ ก็มันพันขาอยู่แล้วอะไรต่อนะ
ยังไงนะเอาให้ถามเองแล้วเหรอ เขาก็ลืมหมดแล้ว
อย่ามัวแต่มองหน้าน้องเขาสิพี่เจน
อีเรื่อง
เรื่องเล่นคู่
จิ้น
เบื่อย่างจิ้นกันเบื่อยัง
กัน ใช่ไม่เบื่อ
ไม่เบื่อ
ต่อให้เจอทุกวันก็นะ
ก็จริงๆก็เจอเกือบทุกวัน
ใช่ครับผม
ช่วงนี้ก็คือส่วนใหญ่ก็จะมีงานที่ร่วมกันบ่อย
ตลอด
แล้วช่วงนี้มีงานอะไรต่อมั้งที่ทำคู่กัน
ก็
ก็มีซีรีส์ที่ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ครับผมจะเป็นโปรเจกต์
เดี๋ยวจะ โปรเจกต์ก็ที่ถ่ายเสร็จแล้วก็
ใช่
You Never Eat Alone
ครับผม
ชื่ออะไรนะ
You Never Eat Alone ครับ
คุณไม่กินคนเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ไม่กินข้าวคนเดียวไม่ได้ประมาณนี้
อ๋อ <laughs> ไม่กิน
ก็แปลตรงเกินคุณไม่กินคนเดียวอ่ะ
เมื่อก่อนเปรมอ้วนกว่านี้ใช่ไหมเห็นบอกว่ามีแก้มป่อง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 ใช่ไหม
ครับ โอ้เยอะมากพี่ใช่ครับ
แล้วทำไมมันเหลือแค่นี้ล่ะ
ส่วน
คือตอนแรกเขาเข้ามาตอนนั้นก็ผอมก็อย่างนี้ป่ะตอนที่เข้ามาด้ายแดงแรกๆเลยอย่างนี้เลย
อ้วนกว่านี้อ้วนกว่านี้
เออแต่อ้วนกว่านี้นิดนึงแล้วพอแบบสักพักหนึ่งเริ่มถ่ายไปเรื่อยฉากกินมันเยอะกินเลกินนู่น
แล้วคือในด้ายแดงอ่ะผมจะเป็นคนที่ชอบกินเลมากจะพกไปทุกที่
ใช่ แล้วทุกซีนที่เขาถ่ายก็คือกิน
แล้วคือ กินเล
ก็กิน
กินกินจนเนี่ยหน้าแบบเป็นซาลาเปา
ใช่ แล้วอ้วนจริงๆนะพี่หลังจากถ่ายเสร็จ
มีรูปไหม
เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ตรงนี้ครับทีม CG ทำได้อยู่แล้วขึ้นตรงนี้ฮะ
ได้นะ
ปิ้งขึ้นมา
หรือจะตรงนี้ตรงนั้นตรงนู้นตรงนั้น
จริง ปักตรงนี้ได้ฮะปักตรงนี้ได้ฮะ
CG ก็ทำได้ฮะผม
<laughs> แล้วบุ๋นชอบตอนป่องหรือชอบตอนนี้มากกว่า
โอ้ยชอบตอนอ้วนแหละ
ใช่ใช่ผมชอบตอนอ้วนตอนอ้วนเขาน่ารัก
จริงเหรอ
ใช่
จริงๆไม่ต้องเห็นเขาตอนอ้วนน่ารัก
งั้นกลับไปกินมันฝรั่งเหมือนเดิมไป
นะแต่เขาไม่ชอบ
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
เพราะแบบเวลาถ่ายรูปเอาจริงๆอะตอนอ้วนมันถ่ายหามุมยากในการถ่าย
ใช่ มันการทำงานมันยากอะพี่เราก็เลยลดน้ำหนักดู
อ้าวเห็นบอกว่ามีอดข้าวจนเป็นลมด้วย
ใช่ฮะ
มันไม่ได้เขาไม่ได้เรื่องอดข้าวเหมือนเขาแบบมันเลยมันช็อกนะร่างกายเขาช็อกใช่แล้วแบบจะกินข้าวเขากินไม่ค่อยลงอะไรอย่างงี้
แล้วการมันช็อตใช่ครับผม ช่วงนั้นจำได้เลยว่าเป็นช่วงที่ทรมานที่สุดแล้วก็คือเรากินข้าวไปอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเราจะอ้วกออกมาแล้วเราไม่อยากกิน
เหรอ
จริงถึงขั้นนั้นเลย
ล้วงคอป่ะ
ไม่ล้วงฮะ
ไม่ล้วงแต่มันจะออกเอง
กินเข้าไปก็แบบมันแบบ มันกินข้าวไม่อร่อย
เขาลดไป13 โล ภายในกี่เดือนนะ2
อุ้ย
เดือนใช่ไหมเดือน
ประมาณสักเกือบ3 เดือน
3 เดือน 13 โล
13โลใช่
ฝากบอกคนดูนะครับผมไม่ได้ใช้ยาหรือว่าอะไรนะไม่ได้ฉีดไม่อะไรเลยอันนี้คือลดแบบเพียวๆตัวเองเลยล้วน
อย่าทำ
ลดด้วยอะไรอ่ะออกกำลังกายลดอาหาร
ๆการออกกำลังกายแล้วก็อาหารสำคัญที่สุดใช่
อันนี้ก็เตือนไว้เตือนไว้นะเตือนไว้อันนี้คือบอกให้เอาไว้ไม่เป็นเยี่ยงอย่าง
เตือนไว้ครับทุกคน ใช่ครับ
ใช่
อ่ะบุ๋นเข้าวงการมาตั้งแต่เมื่อไหร่กี่ปีแล้ว
ถ้านับรวมปีนี้ก็8 ปีได้แล้วครับ8จะ8ครึ่งเกือบ9แล้วมั้งครับผมใช่
หมายถึงเข้าวงการแบบครั้งแรกเลยเนี่ย8 ปีแล้วเหรอ
ถ้าเป็นเอ็กซ์ตร้าเรียกว่าเข้าอะไรเข้าวงการได้ไหมอ่ะ
ได้ดิ
หรอ
อ๋อเหรอเข้ามาเป็นเอ็กซ์ตร้าก่อน
ใช่ใช่เป็นเอ็กซ์ตร้าก็
ใครเขาเอาหน้าอย่างนี้ไปเป็นเอ็กซ์ตร้าเนี่ย
ไม่เมื่อก่อนเราก็ไม่ได้หน้าอย่างนี้ไงเมื่อก่อนเราก็อาจจะอ้วนนิดนึงแบบดำๆนิดนึงเราก็ไม่ใช่อย่างนี้มันไม่ได้ดูแลตัวเองขนาดนี้
มีเวอร์ชันอ้วนดำด้วยเหรออ่ะขึ้นภาพ
ไม่ไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นเปรมเข้าวงการมาได้ยังไง
อ๋อไม่ขึ้น อ่ะเปรมเข้าวงการมาได้ไง
ผมเหรอตอนนั้นคงเริ่มมาจากการที่ มีค่ายหนึ่งที่เขาจะทำโปรเจกต์ แล้วผมก็ลองเข้าไป cast ดูเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับเพลงเป็นคล้ายๆ
ไหนลองเต้นลองเต้น
บอยแบนด์หน่อยหลายๆคนก็น่าจะรู้จัก
ชื่ออะไรนะคอบบินเออเซ
เสกกับบินชื่อวง
คือจะเข้ามาเป็นนักร้องก่อนเหรอทีแรก
ใช่ครับผมเราก็ตอนนั้นคือเราไม่ได้หวังอะไรเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่า เด็กมหาลัยอ่ะเราอยากทำอะไรใหม่ๆดูตอนนั้นเราก็ลองมาทำดูแต่พอทำไปทำมารู้สึกว่ามันไม่ work คล้ายๆว่าง่ายๆคือโปรเจกต์นี้ก็ไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับเรา เราก็ รอมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาเจอด้ายแดง
ที่พูดมานี่กี่ปีละ3 ปี 4 ปี
เอ้ยสี่
4 ปีถ้านับรวมปีนี้
อ๋อครึ่งทางของบุ๋น
ใช่
4 ปี ด้ายแดงเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกของทั้งสองคนปะคะ
ใช่ครับ
ใช่
ทำไมถึงรับเล่น
ผมก็ด้วยความที่ผ่านโปรเจกต์เพลงมาก่อนเราไม่เคยผ่านการ acting การแสดงอะไรแบบนี้เราก็อยากลองดูอีกรอบนึงเพราะเป็นประสบการณ์ใหม่เราก็เลยไป cast แล้วปรากฏว่าได้แล้วก็เลยเล่นเลย
อันนี้คือที่มาของการเล่น
ใช่ครับไม่ได้มีอะไรมากเลย
แล้วเป็นไหม
<laughs> เอาจริงคือ
ความรักเป็นสิ่งสวยงาม
คือแบบมันไม่มีเพศอะผมว่าเอาจริง
เอาว่าถ้าเกิดถูกใจคุยกันถูกคอคลิกกัน
อ่า ใช่ใช่
เป็นบุ๋นได้ไหม
ก็มีโอกาสนะผมแต่ว่า
ว้าว
ถ้าถามผมแบบ ตอนนี้ก็อาจจะยังแบบเขาเรียกว่าอะไร ยังตอบไม่ได้100%อะไรอย่างเงี้ยเราต้องดูไปก่อนอะไร
ดูไปก่อน
ใช่
อ่ะหวานเฉย
ทำไม
สองตา
งง
หวานเฉย
กุ้มกิ่มแล้ว
ต้องใส่ซาววิงแล้วนะ
อะไรอะ
นั่นน่ะ
เดี๋ยว
วิ่ง
ดิ
ไม่คือรายการเนี้ยหลายมูดมากนะจริง
ตลก
งง
อะไรอีก
คือเอาจริงๆอะเรามาถ่ายกันในลานโบว์ลิ่งทำไมอะ
ก็วันนี้จะพามาแข่งโบว์ลิ่งอยากเห็นทั้งสองคนเล่นกิจกรรมด้วยกันแข่งโบว์ลิ่งกันแข่งไหม
อ่า
ได้ได้
ได้ครับได้
แต่แยกกันนะไม่ได้ให้แบบเป็นคู่กัน
เลย
ได้ครับได้ได้
นะคือให้แข่งกันเอง
อ่ะแล้วถ้าแพ้โดนอะไร
ได้ครับ
แพ้ก็ต้องโดนลงโทษก็จะมีให้เลือก2บทลงโทษแพ้หอมแก้มคนชนะ หรือคนชนะหอมแก้มคนแพ้
ผมว่าไม่ต้องเล่นหรอกเอามา
มันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่อ่ะจริงๆ
หอมเลยไหม
อย่างใด
ตรงนี้
หอมเลยไหม
โง่
เลยดีกว่า
หอมเลยไหม
มันก็ไม่ต่างกันนะ
ไม่ต้องเล่นละ
ต่าง
ต่างเหรอ
ระหว่างปากชนหน้ากับหน้าชนปาก
เออผมมันไม่ต่าง
โอเคนะโอเคแหละโอเคแหละก็เดี๋ยวแข่งกัน3 เกม
ได้ได้ผมได้ได้ ได้
ได้สามเกมทุกวัน
3 เกมก็พอต่อ
ได้ฉันไปโยนเลยได้ไหมเนี่ยตอนนี้
ไป
ไปครับไปโยนดีกว่า
ลุกเลย ready go go
เฮ้ยดูดีนะ
ว้าว
ดูดีนะ
ปังสวยๆลูกแรกได้7
3 ที
ได้ 7ครับใช่
สวยๆใช่ไหม
ใช่ฮะ
ครับ
7
อีกเลนหนึ่ง
มา
ไปโยนเลน3 7โอ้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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห ไม่คือ3อันโดนอันกลางอันเดียวมันเป็นไปได้เหรอ
เอ้ยอันนี้เรียกลูกยากอันนี้เรียกลูกยาก
เฮ้ยได้ตั้ง8 คะแนน ได้ตั้ง8คะแนน
8 คะแนนครับผมเกมแรกผมได้8
โอ้ยวอร์มของนักกีฬามาโอ้
โอ้นักกีฬานี่นักกีฬาทุกอย่างของโรงเรียน
พาได้ปะ
5D
รอคำหลังอยู่
พี่หยก
ตุ๊ดตุ๊ดกำลังตุ๊ดตุ๊ด ว้า
โอ้ย
วว้าว เปิดสวยๆ2 ลูก
สวย 4คะแนน
โอ้4เหรอ
อะไรเราจะเอา10โอ้ย
โอ้ โอ้ ป้าบ
6โอ้โหตาม2คะแนน
สรุปเกมแรก บุ๋นชนะ
ผมได้6
ป๊าบ เฮ้ยสงสัยไม่สงสัยอยากโดนหอมแก้มใช่ไหมอยากโดนหอมแก้มใช่ไหม
เฮ้ยดูดี
ท่าก็สวยลูกก็
เฮ้ย
ว้า
ไม่ต้องเล่นแล้ว
ว
คือตอนนี้เล่นไปคือเขาแพ้แล้วแต่ผมอยาก
ไม่ต้องเล่นแล้วแหละ
ของจริงแต่มุมกล้อง
หอมจริงแต่มุมกล้องหน่อย
นี่ไง
ได้จะได้แบบ
จะได้ภาพแบบ
จะได้เรท15 บวกดูได้เนาะ
ตายนะใช่เพราะว่าครับเด็กเยอะ
อาจจะได้10บวกดูได้
กรี๊ดนะจูเจ๊เอามือวาง
เจ๊
อ่ะ
มือวางเอง
หนึ่งสอง
อยู่หน้าสิ
เอ้ยฟิน
เดี๋ยวมันจะดูเลทเกินไปเราแบบใช่
เอา
ไม่ปกติรายการนี้ก็ออกใต้ดินอยู่แล้ว
เรียบร้อยค่ะ
ครับผม
ครับ
เรียบร้อยค่ะทั้งการแข่งขันและการลงโทษของเราในวันนี้นะคะเป็นการลงโทษที่หวานฉ่ำมากทีเดียวนะคะ
ใช่ครับผม
ครับผม
อ่ะก็ให้ทั้งสองคนฝากผลงานแล้วก็
ได้
ฝากช่องพี่ด้วยจ้าเชิญ
ตอนนี้ก็มีซีรีส์ด้ายแดงแล้วก็ลองของที่ on air ไปที่เรียบร้อยครับ
ครับผม
ใช่ใครยังไม่ดูก็ไปดูนะครับผมแล้วก็ มี MV ขอเวลาลืมที่ปล่อยไปแล้วเรียบร้อยครับ
ครับผม
ตอนเร็วๆนี้เนี่ยจะมีโปรเจกต์
ที่เราถ่ายเสร็จไปแล้วนะครับผมก็คือ You Never Eat Alone ที่เรากับเรย์ร่วมเป็นแขกรับเชิญ
ใช่ครับผม ใช่ครับแล้วก็อีกโปรเจกต์หนึ่งที่กำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้ก็คือ
ใช่ครับผม
Seven Project ครับผม
เป็นโปรเจกต์ใช่ครับผมก็น่าจะเร็วๆนี้เนาะประมาณต้นปีแล้วกันน่าต้นปีน่าจะได้เห็นอะไรมากขึ้นแล้วครับผม
เร็วๆนี้ ใช่ต้นปีครับ รับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนครับผม
ใช่แล้วก็ส่วนปีหน้าที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆของเราทั้งคู่นะครับผมก็คือเชือกป่านใช่ก็น่าจะเริ่มถ่ายทำกันต้นปีหน้าประมาณนั้นใช่ครับผมก็ให้เวลาคิดค้นอะไรที่นู่น
เชือกป่าน ใช่ครับ ใช่
เชือกป่านนี้เราจะได้เห็นอะไรเป็นการพากย์ต่อจากด้ายแดงไหมคะ
ต้องพูดก่อนมันไม่ใช่
มันไม่ใช่ภาคต่อ
ภาค
เอาเหรอ
ใช่มันคือไทม์ไลน์เดียวกันตอนทำด้ายแดงแค่
กับด้ายแดง
โอ้
แบบจะเล่าเป็นใน part ของบุ๋นกับเปรมเป็นหลักใช่เฮวินกับน้องทีเป็นหลัก
โปรดิวเซอร์เขาให้ถามว่าในเชือกป่านเนี่ยเราจะเห็น love scene เยอะกว่าตอนด้ายแดงหรือเปล่า
มันก็ต้องจริงๆมันก็เยอะกว่าอยู่แล้ว
ก็ต้อง อาจจะเยอะกว่าต้องรอดูบทด้วยครับผมเพราะว่าตอนนี้บทก็ยังไม่เสร็จ
อ่ะขายช่องบางพูนแคมปัสให้พี่หน่อย
ครับผมก็ฝากช่อง
ครับผมก็ แคมปูนแคมปัส
โอ๊ ย แคม โอ๊ย อะไรเนี่ย
ครับผมพวกเราสองคนก็ฝากช่อง
ครับผมก็ฝาก บางพูนแคมปัสด้วยนะครับผมของพี่หยกระดานั่นเองฮะ
ระดานั่นเองครับผมเดี๋ยวอีกสักพักก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นบุ๋นเปรมระดาแล้ว
ได้ใช่ยึดรายการ
ไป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 เลยไปเลยไปเลยไปเลย
ยึดรายการอีกแล้วครับผม
กดไลค์กดแชร์กด
ยึดรายการ
subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วก็ติดงานผลงานของน้องๆด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะครับผม ได้
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย